ครับกราบเรียนท่านประธานท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมจำนงค์ ไชยมงคลในฐานะที่ปรึกษา ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกนะครับในประเด็นที่ขออนุญาตที่จะสรุปในประเด็น นะครับในการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงเท่านั้นนะครับ คือปัญหาที่คณะกรรมาธิการได้ศึกษานั้นนะครับโดยหลัก เราจะไปมองที่กฎหมายที่เกี่ยวกับความมั่นคง กฎหมายอาญาก็คือประมวลกฎหมายอาญาแล้วก็ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบัน เนื่องจากว่าจากผลการศึกษาท่านประธานครับ การศึกษาปัจจุบันนั้นมองไปที่การดำเนินคดี ของความมั่นคงในเชิงยุทธศาสตร์ นั่นหมายความว่า ถ้าเราไปมองจริงๆมาตรา 116 ถูกบังคับใช้หลังการรัฐประหารค่อนข้างเยอะ ถ้าใครที่เป็นนักกฎหมายนะครับลองย้อนไปดู ในสมัยก่อนนั้นการใช้มาตรา 116 นั้นน้อยมาก แต่หลังการปฏิวัติรัฐประหารแล้วนะครับการใช้มาตรา 116 ค่อนข้างสูง เนื่องจากเป็นการใช้กฎหมายในลักษณะของการดำเนินคดีเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อหยุดยั้งความเคลื่อนไหวของภาคประชาชน นะครับ หรือเราใช้กฎหมายในลักษณะเขาเรียกว่าปิดปากประชาชนในการแสดงความคิดเห็น ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับใช้ภาษาย่อคำว่า SLAPP law นั่นก็หมายความว่า ปัจจุบันนั้นได้ถูกใช้กฎหมายในลักษณะความมั่นคงนั้นเพื่อระงับยับยั้งการแสดงสิทธิเสรีภาพหรือแสดงความคิดเห็นของภาคประชาชน เป็นค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการศึกษาในครั้งนี้จึงมองไปที่มาตรา 116 ตามประมวลกฎหมายอาญา ในมาตรา 116 ตามประมวลกฎหมายอาญานั้นนะครับความจริงได้บัญญัติไว้ระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้ามามองกันจริงๆนะครับมาตรา 116 นั้นได้ บัญญัติไว้ค่อนข้าง กว้างจนเกินไป จนทำให้เกิดการตีความและการตีความนั้นแทนที่จะตีความโดยเคร่งครัด กลับไปการตีความเพื่อที่จะใช้กฎหมายนั้นเป็นเครื่องมือในเชิงยุทธศาสตร์ในทางการเมือง คณะกรรมาธิการจึงได้ศึกษาบอกว่าเอาละนะครับถ้าเราดูมาตรา 116 นะขออนุญาตสักนิดหนึ่งนะครับมาตรา 116 บัญญัติไว้บอกว่าผู้ใดกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นใด อันไม่ใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐ แห่งรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยหรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต จริงๆกฎหมายฉบับนี้ได้บัญญัติไว้ถึง3อนุมาตรา หนึ่งในนั้นก็คือเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกฎหมายแผ่นดินหรือรัฐบาลโดยใช้กำลังข่มขืนหรือใช้กำลังประทุษร้าย ประเด็นที่2คือวงเล็บ2เนี่ยนะครับคือเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักร ผมขออนุญาตพูดแค่2อนุมาตรา อนุมาตรา2เนี่ยนะครับ ความจริงแล้วนะครับถ้าจะแปลกันแบบง่ายๆก็ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่หลังๆเนี่ยถูกนำมาใช้เยอะคือการตีความของพนักงานสอบสวน นะครับตีความลักษณะว่าหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนซึ่งเป็นการเขียนกฎหมายที่กว้างมาก สามารถใช้ดุลพินิจอย่างไรก็ได้นะครับแล้วการใช้ดุลพินิจนั้นก็กลับกลายเป็นว่าไปรองรับการใช้ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนที่กว้างจนเกินไป และสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการศึกษาก็คือว่าผลกระทบตกแก่ประชาชน ท่านประธานคงทราบว่า ประเทศไทยเราใช้ระบบกล่าวหาครับเมื่อกล่าวหาแล้วคนที่ถูกกล่าวหาก็คือในส่วนประชาชนนะครับจะวิ่งเรื่องของประชาชนที่เคลื่อนไหวในทางการเมือง แต่ทั้งที่การเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วเนี่ยนะครับความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อระบบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตย การแสดงความคิดเห็นมากเท่าใดนะครับคือความงอกงามหรือความงดงามของประชาธิปไตย แต่เราได้ถูกใช้กฎหมายนั้นเป็นลักษณะ slap law ก็คือใช้กฎหมายปิดปากประชาชนไม่ให้พูดไม่ให้แสดงออกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉะนั้นคณะกรรมการจึงศึกษาว่าสมควรที่จะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 นะครับให้มันแคบลงให้มันตีความได้น้อยลง หรือตัดข้อความเพราะว่าหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชน นะครับนี่คือประเด็นที่1ประเด็นที่2ท่านประธานครับ เนื่องจากว่ากฎหมายเขียนยังไงก็แล้วแต่ ต่อให้มีข้อจำกัดขนาดไหนเพียงใดก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าการใช้ดุลพินิจนั้นมันก็อาจจะกว้างได้จึง มีข้อเสนอในเรื่องการแก้ไขตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในคดีเกี่ยวกับความมั่นคงนั้นในรายงานจะบอกว่า ถ้าเป็นคดีเกี่ยวกับความมั่นคงแล้วไม่ควรจะให้พนักงานสอบสวนใช้ดุลพินิจเพียงอย่างเดียว ควรที่จะ ใช้ดุลพินิจในการพิจารณาว่าคดีนั้นอยู่ในประเภทความมั่นคงหรือเข้ามาตรา116หรือไม่นั้นในรูปแบบของคณะกรรมการ นะครับอันนี้ก็คือการกลั่นกรองอีกรูปแบบหนึ่งในการใช้ดุลพินิจ แต่ปัจจุบันที่เกิดขึ้นพนักงานสอบสวนรับคดี กรรมก็ไปตกกับประชาชนจะต้องประกันตัวและคดีความมั่นคงเป็นคดีที่ประกันยาก ประกันก็ยากแล้วก็แพงโอกาสก็น้อยอันนี้คือเป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนวิธีพิจารณาความนั้นนะครับในส่วนคณะกรรมาธิการได้เสนอก็คือว่า1ในรูปคณะกรรมการ2ควรจะต้องแยกแยะระหว่างนะครับผู้ต้องสงสัย ควรจะต้องแยกแยะระหว่างผู้ต้องหาและผู้ถูกกล่าวหาวันนี้ผู้ถูกกล่าวหาและผู้ต้องหาสิทธิ์เหมือนกันนะประธานฮะ สิทธิ์เหมือนกันหมดไม่ได้แยกแยะอะไรเลยกลับกลายเป็นว่าคนที่เป็นผู้ต้องหากับเป็นผู้ถูกกล่าวหาใช้สิทธิ์ตัวเดียวกันทั้งนั้นที่ผู้ถูกกล่าวหามันไม่ควรจะต้องไปประกันตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือประเด็นที่คณะกรรมาธิการได้ศึกษาไว้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับผมขออนุญาตใช้ถ้อยคำแถลงนะครับที่เสนอต่อท่านประธานและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกราบขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับกราบเรียนท่านประธานครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านครับผมจำนงค์ ไชยมงคลในฐานะที่ปรึกษานะครับผมขออนุญาตกราบเรียน ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่ได้กรุณาแนะนำ นะครับขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับทุกคำแนะนำล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์นะครับ แต่บังเอิญว่าการศึกษาในคราวนี้ขออนุญาตกราบเรียนท่านสมาชิกโดยภาพรวมกันแล้วกันนะครับผมขออนุญาตไม่เจาะแต่ละท่าน การศึกษาในครั้งนี้ เนื่องจากว่าคณะกรรมการหนึ่งในกรอบเวลาที่จำกัด นะครับอีกประการหนึ่งครับเรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องใหญ่มากที่ท่านพูดมาทั้งหมดก็ถูกหมดแล้วครับเยอะมาก นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของคณะกรรมการศึกษาณเวลานี้คือศึกษาในส่วนที่เราเห็นภาพ นะครับที่มันมีผลกระทบต่อประชาชน และเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นะจากการใช้ กฎหมายหรือการบังคับใช้กฎหมาย แล้วก่อให้เกิดการตีความที่กว้างขวาง และผลกระทบก็เลยไปเกิดกับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนที่แสดงความคิดเห็นที่ต่างจากอำนาจรัฐหรือภาครัฐบาล จึงจำเป็นต้องศึกษาในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนอื่นๆที่ท่านเสนอนะครับไม่ว่าเรื่องกฎอัยการศึก ในเรื่องของการตั้งองค์กรมีท่านหนึ่งเสนอเข้ามาความจริงความมุ่งหมายเราเรื่องเดียวกันนะครับ กฎหมายในส่วนของการศึกษาของคณะกรรมการนั้นคือในรูปของคณะกรรมการความนี้จะแปลว่าองค์กรก็ได้ครับแต่ว่าเป็นศึกษาในเบื้องต้นแต่จุดประสงค์เดียวกันนั่นก็คือว่าทำอย่างไรก็ได้ครับ นะที่เราศึกษามาแล้วเราปฏิบัติลงไปแล้วจะทำให้เกิดความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนและต้องไม่เป็นการใช้กฎหมายที่ผมกล่าวเรียนท่านประธานก็คือ slap law คือกระบวนการใช้กฎหมายที่ปิดปากประชาชนไม่แสดงความคิดเห็น เพราะการแสดงความเห็นในระบอบประชาธิปไตยนั้นถือว่าเป็นสำคัญนะครับถ้ากฎหมายไปปิดปากเสียแล้วการพัฒนาประเทศมันก็จะไม่เจริญก้าวหน้าได้อันนี้ก็ขออนุญาตกลับเรียนในส่วนของท่านวิรัตที่ บอกว่าเอ๊ะทำไมไปแก้เจาะที่มาตรา116นะครับทางคณะกรรมการก็เห็นว่า ชนวนหนึ่ง นะครับในการตีความ เพื่อใช้กฎหมายปิดปากประชาชนนั้นคือมาตรา116นะครับทำให้เกิดการตีความที่กว้างขวาง วิธีการที่จะทำให้ได้ผลเร็วที่สุดถ้าเราไปแก้รัฐธรรมนูญท่านก็ทราบดีนะครับว่ามันแก้ยาก จะไปแก้เรื่อง อะไรกฎอัยการศึกผมก็เห็นด้วยนะครับการศึกไม่ควรจะมีเลยล่ะครับ นะควรจะล้างมันออกไปด้วยซ้ำไปแต่ว่าเนื่องจากมันเยอะมากมันกว้างมาก นะครับเดี๋ยวชนี้ก็กราบเรียนท่านวิรัตว่าการแก้มาตรา116นั้นก็เป็นจุดเริ่มต้น นะครับในเมื่อเราแก้116โดยตัดคำ ถ้อยคำบัญญัติที่มันกว้างเกินไป จำกัดให้มันแคบลง เมื่อมันแคบป๊บการบังคับใช้กฎหมายหรือการใช้กฎหมายของพนักงานสอบสวนหรือคนที่มีอำนาจในการตีความก็จะด้อยน้อยลงเมื่อตีความได้แคบลงนะครับประโยชน์ก็จะตกกับประชาชนและประเทศชาติจะได้ประโยชน์จากการแสดงความคิดเห็นนะครับที่ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับและก็กราบเรียนท่านสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับขอกราบขอบคุณครับทุกความเห็นน้อมรับครับขอบคุณครับ